นี
นี่แน่
่แน่
เห็นว่าจับมือกันอยู่ช่วยกันอยู่นะคะช่วย
อืม
ค่ะ
กันทาอยู่
ไม่ปล่อยเลยล่ะ
เขามือเขานิ้วมีปัญหา
ไม่ปล่อยเลยล่ะ
ผิดผิดฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องช่วยเขาฝั่งนี้ไง
คือใครขี้รำคาญแบบหนูอ่ะคือหนูเป็นคนแบบว่าขี้รำคาญเวลาแบบว่า
อุ้ย
เวลาแบบเวลามีอะไรมาเกาะหน้าอะไรอย่างนี้
เราหรือเปล่าอ่า
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
โอเค
คู่ใช้คู่กันก็ยิ่งจึ้งคูณสอง
ใช่ มี essence ก็ต้องมีเซรั่ม
ใช่
มีเอมี่ก็ต้อง
มีบอนนี่
ใช่
นี่ล่ะนี่ล่ะอันนี้อมก่รือ
แฮ แห่เอาเอาเอาเกลือเฮ้ย
อมกลือพี่พี่กลับมาก่อนอมกลืออมกลือแล้วไงต่อ
เขาโทรศัพท์อยู่เขาโทรศัพท์อยู่ใจเย็น
อ๋อ
ซึมแล้ว คราวที่แล้วติดใจ
ซึมเลย
ซึมน้ำไม่เหนอะหนะเลยต้องนี่เลยจ้าเป็น
มาก
Eucerin Spotless
ลองด
ซึมไวแต่
นะคะ
ี
ไม่ซึมเศร้าเนาะตัวนี้
นี่
น้องวันนี้โชว์ผิวหน่อยนี
นี่
ต้องมีค่นช่วยโชว์ด้วย
อ๋อขอโทษขอโทษ
ใช
โอเคโอเค่
นะช่วยกันช่วยกัน
โอเค
เขา
ดีแล้ว
โอเค
ชอบจับมือหนูไง ช่วงนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เพราะว่า
นิ้วอ้วน
นิ้วอ้วน
เราไม่ได้มีพี่ช่างแต่งหน้ากันคิ้วให้แล้วก็แบบ
อืม กันเอง
โอ๊ยอยากกันคิ้วและทีนี้
อ่าอยากกันคิ้วขึ้นมา
เรื่องราวคือมันแกะไม่ออกก็เหมือนเราเปิดฝาปากกาไม่ออก
อืมอืม อืมเข้าใจ
เราก็เลย
อุ้ย
ลูดนิ้วตัวเองไปเลยหนึ่งที
ลูดเลยหนึ่งแมท
เรามีคนมาคอยดูแล
โอ้ยหนูก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากหรอก
มีคนมาคอยทาน้ำตกให้
เขาทำงาน
ใช่โอ้ไม่ต้องเศร้านะไม่ต้องเศร้านะ
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ ตกกระจายแน่ สะดุ้งโหยงอ่ะเอากลางๆหัวเอากลางๆบ้าง
อืม
กลางๆ
วันนี้นั่นแหละเอากลางๆบ้าง
คืออะไร
แทงสูงไงดูแทงสูงอ่ะอ๋อเออ
ฉันกลางๆหลายรอบนะ
อันไหนกลางๆอันไหน
สามสี่ก็กลางๆ
อ๋อโอเคโอเคขอโทษ อย่าโกรธนะอย่าโกรธนะอ๋อโอเคโอเค
เธอนั่นแหละหนึ่งสอง
เราบอกเรื่องไปเอาติ้งตอนอุ้ย
อ่า
โอ้ยนานไง
แต่อัปเดตอยากเล่าให้พี่เขาฟังไหมพี่เขาอยากรู
นิ้วไงนิ้ว
้ มีอ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
นิ้ว นิ้วพันนิ้วโซคองไง
ฮะ
น้องโซคิ้ว
เตรียมมาจากบ้านเตรียมมาจากบ้าน
ก็นอนคนเดียว ตื่นมาก็มีผีผ้าเช็ดตัวอยู่ข้าง
วันนี้เขานอนคนเดียวไง
ๆนอนคนเดียวไม่มีใครกอด
อ่า
ก็เลยเราก็เลยกกผ้าห่ม
กอดหมอนกอดผ้าห
กอดหมอนกอดผ้าห่มล้อมรอบ
่ม ก็เลยไม่เหลือให้พี่เลย
ไม่แต่ตื่นมาเราก็ห่มให้ใช่
ใช่ สิบโมงอ่ะสิบโมง
มีคำที่สื่อถึงกันไหม
คำพูดติดปาก
คำพูดติดปากไหม
คำพูดติดปากเหรอคะ
จะดีหรอ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สามคำ
สามคำแต้มหน้าจิ้ม
อ่า
อ่า
ทีเดียว
นุ่มหน้าจิ้ม
เออ
เนียนหน้าจิ้ม
เออ เธอหน้าจุ๊บ ก็คือ อ๋อมีเสียงกลองด้วย
วันนี้ชนะ เพราะอะไรเพราะอะไรคะขอหมัก หมักกัน
ขอหมัก
หมักคืออะไรไม่รู้จัก
หมักไม่ใช่บทลงโทษ
เออ
เออ
ให้พี่มี่เล่นเป็นพี่ชาวี
เนาะ
คิดดีไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอ้าอ้า เอาอีกเอาแรงกว่านี้คิดดีไม่ได้เลย
ยังไงยังไง
ไม่ได้เลยอ้าอ้า เออ
เออ
เอาอย่างเงี้ยจบแหละ
เดี๋ยวให้บอนนี่เขาเต้นไปเดี๋ยวมีไปโชว์เพลงนี้
อ่ะเดี๋ยวไม่รู้ได้ไง
ไปโชว์ด้วยแบบบัตซ้ำไงบอนนี่ก็ไปโชว์เพลงนี้อีก
เอออาจจะหนูอาจจะร้องกุหลาบก็ได้
อ่า
อาจจะสลับ unit ก็ได้หรือเปล่า
ไม่จริง
อ่า